ทุกๆวันพุธของสัปดาห์ชาวบ้านในตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ จะคัดแยกและรวบรวมขยะพลาสติกและกระดาษ บริจาคให้กับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อ ก่อนจะนำไปขายและนำเงินทั้งหมดที่ได้กลับมาดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการในชุมชน ของศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ซึ่งโครงการนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากชาวบ้าน ทำให้สามารถลดงบประมาณในการกำจัดขยะ ได้ปีละกว่า 1 ล้านบาท
เริ่ม มาปี 58 ถึงได้มีผลสำเร็จว่าการบริหารจัดการขยะของเราลดลง จาก2.7 ล้านเหลือ1.7 ล้าน เราได้เงินคืนมาเป็นเกือบล้าน ในปี 69 หลังจากเราขนทิ้ง2 ล้านกว่าก็เหลือแค่2 ล้านกว่าบาท
ชาวบ้านและพระสงฆ์ในพื้นที่บอกว่า โครงการนี้มีประโยชน์กับคนในชุมชน เพราะขณะนี้ผู้สูงอายุในชุมชนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรจึงมีรายได้น้อย การเข้ารับบริการกับศูนย์สุขภาพของอบต.จึงเป็นเรื่องจำเป็น
ดีมากเลย เพราะว่าตอนที่แม่เขา ตอนนั้นอบต.เขาจัดคัดแยกเนาะแม่ก็เอาขวดเอาอะไรพวกชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่เขาก็เอาขวดมาช่วยแยกขยะให้และอบต.เขาก็เก็บไปพอเขาขายได้เขาก็เอาเงินนั่นแหละมาช่วยคนเฒ่าคนแก่มันเป็นส่วนดีมาก
ขวดน้ำเรือพวกขยะพวกได้คัดแยกเนี่ย ที่จริงถ้าเป็นบางบ้านหรือบางวัดเนี่ยถ้า ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยมันก็จะได้เบาแรงกันไป อีกจุดหนึ่ง เพราะว่าอะไร ถ้าจะขายมันก็ไม่ได้ปัจจัยสักเท่าไหร่หรอก ถ้าเราจะไปช่วย บางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องส่วนรวมเนี่ย ถือว่ามันก็ยังได้ประโยชน์ดีกว่า
สำหรับพื้นที่ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ มี 26 หมู่บ้าน ประชาชนกว่า 12,000 คน แต่ในจำนวนนี้24%เป็นผู้สูงอายุ ซึ่งเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ และยังไม่รวมกลุ่มผู้พิการ ทำให้อบต.ตั้งศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้มีภาวะพึ่งพิง เพื่อดูแลคนกลุ่มนี้ ด้วยงบประมาณที่จำกัด โครงการเปลี่ยนขยะเป็นเงิน จึงช่วยเหลือได้มาก และมีประโยชน์กับคนในชุมชน ที่สำคัญทำให้ปริมาณขยะในชุมชนลดลงอย่างเห็นได้ชัด เกษม แซ่กือ ThaiPBS รายงาน